นะวันนี้จุดสิเดี๋ยวคลิปนี้วันนี้นะจุ๋มจะเอาไอ้มีดพร้อมฝักหมดเลยนะคะ ชุดไม้มงคลนะคะลูกค้าแจ้งก่อนชุดไม้มงคลนะคะ อันนี้มันแว่นตา ดูใกล้ๆมันก็เลยแบบดื้อๆหน่อยนะแต่ว่าถ้าอยู่ไกลๆจุ๋มก็สีอีกแบบหนึ่งนะคะใส่ตาสามแบบนะคะ มาเร็วๆดีกว่าเดี๋ยวจะเป็น เหล็กแหนบทั้งหมดเลยนะคะเหล็กแหนบตีร้อนนะคะขึ้นรูปนะคะตามสูตรของช่างเนาะ กับเห็นแล้วครับ หักก่อนนะคะ ตกใจทรงผมอีกหรือไม่เดี๋ยว นะคะ เอาลงดีกว่า สว่างกว่าเนาะ มาเล่มที่หนึ่งดีกว่า ไป มันอาจจะบเรียบร้อยต้องขออภัยด้วยนะคะ มาเล่มที่หนึ่งเนาะ ลูกค้าจะคล้ายๆมีดแร่นะคะ เหล็กแหนบนะคะ ตีร้อนขึ้นรูปนะคะชุดน้ำมันตามสูตรของช่างนะคะ เอียงบ้าก่อนมาถ่ายในครัวมันฮ้อนข้างหน้าข้างเงิน นะ สันหยักนะคะลูกค้าดูชัดๆนะคะ ปลายแหลมนะคะด้ามไม้มงคลนะคะ บทมูเสกที่เราเชือกครบนะคะ ปุ๊บ ถือกระดาษมาพออีกเนาะ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่8 นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 1.4 นะคะสันหนา5 มิลนะคะด้ามยาวนะคะ5 นิ้วนะคะ พร้อมฝัก ไม้มงคล เล่มนี้จะเล่มที่11790นะคะ มันยาวนะคะ เล่มที่2ปุ๊บจะเป็นมีดแล่มเหมือนกันนะคะ เหล็กแหนบตีร้อนขึ้นรูปนะคะชุดน้ำมันตามสูตรของช่างนะคะ ไม้มงคลนะคะ คลิปเด้อตัวนี้ ไว้เลยค่ะชุดไม้มงคลเด้อ ดูลายไม้นะคะ ติดกระพี้นะคะจนลืมเอามาลดหน่อย ติดกระพี้นะคะ ดูความยาวก่อนเนาะเมื่อกี้จะมี ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 7.1 นะคะความกว้าง จะอยู่ที่2นิ้วนะคะสันหนา5มิลนะคะด้ามยาว 4.5 นิ้วนะคะ จุบเอามาลดให้1690นะคะเพราะว่ามันติดกับพี เนาะ ปลายทางเพิ่ม100นะจ๊ะ ซื้อ2เล่มกับปลายทาง2เล่มนะคะเพราะว่าขนส่งเขามาหากับจุ่มเนาะ อยากลดให้อยู่แหละแต่ไปหากับขนส่ง <laughs> มา คอหอย หั่นเสียมเสียไอหั่นเสียบ ครบนะคะ ชุดไม้มงคลนะคะ หมุดมูเสกที่เราเชือกครบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่4นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ กว้างสุดนะคะจะอยู่ที่ 1.9 นะคะสันหนา3 มิลนะคะด้ามยาวนะคะ 4.5 นะคะ เป็นเหล็กอะไร 5005S เนี่ยค่ะ ถ้าแถวบ้านผมจะฮ้องว่าเหล็กแผ่นนะคะแต่ว่าจะเป็น ชุบน้ำมันยาขึ้นไฟชุบน้ำมันหมดเลยนะคะ ตัวนี้ ชุดไม้มงคลนะคะ งานสวย ติดกระพี้นิดนึงนะ แต่มันก็กิ๊บเก็บอีกแบบนะคะ1690ค่ะรวมส่งไปทางเพิ่ม100มาต่อมาปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นเหล็ก SUP9 นะ SUP9 เป็นเหล็กแหนบนะคะที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะ ชุดไม้ด้ามไม้มงคลนะคะหมุดมูเสกที่เราเชือกครบนะคะ มีพร้อมฝัก นะคะตัวนี้งานฝีมือเลย งานหลานจุดนะคะ เป็นออกแนวทิ้งผิวไฟนะคะ มันจะเป็น โบวินบะแมน มาเชเต้เล็กน้อย มาเชเต้น้อยเขา ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 4 นิ้ว เอ้ย เดี๋ยว 3.9 สันหนานะคะ เอ้ย ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 1.5 1.4 สันหนา 5 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ 4.2 นิ้ว คลาสสิก ชุดไม้มงคลนะคะ ดูก่อน ปุ๊บ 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 1590รวมส่งไปทางเพิ่ม 100 เอ๊ะ ยังกะมาเริ่มสุดท้ายเนาะ มันสิหมดแล้วนะคะ โบวี่นะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะ งานมือทุกชิ้นเลยลูกค้า หมวดมือเสียงที่เราเชือกครบนะคะ ชุดไม้มงคลนะคะ สังเกตก่อน ยุงกัดนะ งานโบวี่ส่วนมากมันจะราคาโดดนะคะ ลายไม้ชุดไม้มงคลนะคะ ไม้เดียวกันนะคะ ลืมวัด ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 4.1 นะคะ กว้างสุดนะคะ จะอยู่ที่ 2.6 นะคะ สันหนา 6 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ 4 นิ้ว 1 2 3 4 5 เล่มที่ 5 นะคะ 1590รวมส่งไปทางเพิ่ม 100 นะคะ สินค้ามีประกันทั้งหมด 17 วันนะคะ กรุณาถ่ายคลิปวิดีโอก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ อันนี้ถ้าใครอยากได้นะทาโตะเนาะ ชุดไม้มงคลนะคะ ใครอยากได้นะ อันนี้จุ๋มไปคัด ทักจุ๋มมาเลย ใครอยากได้ <coughs> โอ้ย จุ๋มมือบ่ได้บ่แข็งอีก <coughs> ต้อง <coughs> ว้าย นะ ใครอยากได้ทักมานะคะ เหล็กแหนบนะคะ ตีร้อนขึ้นรูปนะคะ ชุบน้ำมันต่ำสุดของช่าง ตัวนี้จะนิ้ว 10 นิ้วนะคะ ตอนช่วงที่จุ๋ม ไลฟ์สดอะจะลดราคา แต่ตอนนี้ไม่ไลฟ์ละ ผ่านแล้วนะคะ อ่ะดูให้ถ้าไผสิเอากับ1,890จบ รวมส่งไปทางเพิ่ม100นะจ๊ะ สินค้ามีประกันทั้งหมด 17 วันนะคะ กรุณาถ่ายคลิปวิดีโอก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จุ๋มนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย